นายพรานหนุ่มและชาวบ้านในป่าอาถรรพ์ ป่าอาถรรพ์แห่งนี้ในยามค่ำคืนช่างสลัวคลุมไปด้วยหมอกหนา เสียงสัตว์น้อยใหญ่กระซิบอยู่เบื้องหลัง ต้นไม้สูงใหญ่ยืนตระหง่านเหมือนยักษ์ตั้งกลา นายพรานหนุ่มยืนมองไปรอบๆ ชาวบ้านต่างบอกว่า ป่าแห่งนี้มีอาถรรพ์ข้าเคยได้ยินในเรื่องเล่ามานาน ว่ามีวิญญาณที่คอยหลอกหลอนผู้ที่เข้ามาในนี้ ชาวบ้านได้ทำหน้ายุ่ง ข้าก็เคยได้ยิน แต่ไม่คิดว่าจะจริง นายพรานแน่ใจหรือว่าจะต้องเข้ามาที่นี่ให้ได้ ส่วนนายพรานหนุ่มก็ยิ้มอย่างมั่นใจ ข้าเคยได้ยินว่าที่นี่มีสัตว์ใหญ่ที่ไม่เคยมีใครจับได้ ถ้าเราสามารถล่าได้ มันจะช่วยเลี้ยงดูครอบครัวของเรา ชาวบ้านต่างรู้สึกกลัว แต่คนที่เขาไปในป่าเนี้ยหลายคนก็ไม่ค่อยได้กลับมา แล้วนี่เราจะทำยังไงกันดี นายพรานเกิดลังเล ข้าคิดว่าเราไปกันเป็นกลุ่มจะปลอดภัยดีกว่าไหม แล้วถ้าข้าเจอกับสิ่งที่น่ากลัวข้าจะพาเจ้าออกไป ชาวบ้านรู้สึกแปลกใจ นายพรานมีแผนอะไรหรือ ส่วนนายพรานก็พยักหน้า เราจะเดินตามทางนี้ไปถึงลำธารก่อน จากนั้นข้าจะตั้งกับดักไว้ แล้วรอสัตว์ใหญ่ ที่ชาวบ้านพูดถึงจะต้องไปหาน้ำในแม่น้ำเป็นแน่ๆ ส่วนชาวบ้านก็รู้สึกสะท้าน แต่ถ้าเราเจอวิญญาณล่ะ ข้ารู้สึกไม่ดีเลย ส่วนนายพรานก็ได้แต่ปลอบใจ อย่ากังวลไปเลย เราแค่ต้องมีกำลังใจและเชื่อมั่นในกันและกัน พวกเขาก็เดินต่อไปจนถึงลำธารเสียงน้ำไหลทำให้บรรยากาศแลดูเย็นสบาย ส่วนนายพรานเริ่มตั้งกับดักให้พวกเจ้าช่วยหาต้นไม้หนาๆมาเพื่อหลบซ่อน แล้วก็ต้องเงียบไว้ ขณะที่พวกเขากำลังทำงานเสียงสะอื้นที่แว่วมาจากป่าเบื้องหลัง ชาวบ้านรู้สึกตัวสั่น ส่วนนายพรานข้าได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง นายพรานได้หันกลับไป เป็นเสียงของสัตว์ที่ยิ่งส่งเสียงมากก็ยิ่งดี เราจะรู้ว่ามีอะไรอยู่รอบตัวของเรา ชาวบ้านต่างรู้สึกวิตก แต่นี่ไม่ใช่เสียงสัตว์ที่เราเคยได้ยิน เสียงนี้มันเป็นเสียงของคน ทันใดนั้นก็มีเงาคนปรากฏขึ้นมาจากที่มืด เป็นชายสูงอายุที่สวมชุดขาดขาดเหมือนถูกขังอยู่ในกับดักแห่งความทุกข์ ชายสูงอายุพูดด้วยเสียงแหบว่า อย่ามาที่นี่ พวกเจ้าจะติดอยู่ในป่านี้ตลอดไป นายพรานรู้สึกตกใจ ท่านเป็นใคร มีอะไรเกิดขึ้นในที่นี้ ชายสูงอายุได้แต่สะอื้น โอ้โอ้โอ้ ข้ามาที่นี่เมื่อหลายปีก่อนเพื่อหาโชคลาภ แต่ป่านี้มันดูดกลืนความหวังของผู้คนเข้าไปแล้ว จะไม่มีทางออก ส่วนชาวบ้านก็รู้สึกใจแตก เราต้องกลับไป เราไม่อยากติดอยู่ที่นี่ นายพรานรู้สึกมั่นใจ ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะมีอาถรรพ์เราต้องสู้ให้ถึงที่สุด ป่าก็เริ่มมีเสียงลมหวีดหวิวขึ้น เสียงกระซิบระหว่างต้นไม้ฟังดูคุ้นๆหู ชาวบ้านรู้สึกเสียงสั่น นายพราน ข้ารู้สึกว่ามีคนคอยดูรอบๆ ส่วนนายพรานก็กำหมัดแน่น ไม่ให้ความกลัวเข้ามาขัดขวางเรา ถ้าเราอยู่ด้วยกัน เราจะปลอดภัย เมื่อเสียงลมยังคงพัด พวกเขารู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา ชายสูงอายุร้องตะโกน อยากมีชีวิตรอดต้องออกไป คนที่อยู่ในนี้จะไม่ได้กลับ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นเสียดแทงกวาดสายตาทั้งหมดไปทั่วป่า นายพรานหันไป ไม่ไม่เราจะไม่หนี เราต้องตามหาสัตว์ใหญ่ สิ่งที่ทำให้คนไม่กล้ากลับ เสียงนั้นดังมากขึ้น วูบวาบ วูบวาบ ราวกับอยากให้พวกเขาไปที่เหวลึก ส่วนชาวบ้านก็รู้สึกหวาดกลัว ช่วยข้า ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว ชาวบ้านเริ่มวิ่งไปทางออก ขณะที่นายพรานยังคงยืนอยู่ นายพรานตะโกน กลับมา กลับมา ไม่ควรแยกกัน เสียงกระซิบดูเหมือนจะกลายเป็นเสียงหัวเราะ <laughs> ฮ่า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 ไหลมาจากทุกทิศทางทำให้เขารู้ว่ามีอำนาจบางอย่างกำลังตามเขามา ส่วนนายพรานรู้สึกถึงความไม่แน่นอน ข้าต้องไปช่วยพวกเขา เขาวิ่งไปตามข้างหลัง ขณะที่ครอบครัวถูกคุมอยู่ภายในเงามืดของป่า เสียงหนาวเย็นนั้นหายไป แต่พวกเขาก็มองไม่เห็นกันอีก เมื่อเสียงกระซิบเงียบไปพร้อมกับวิญญาณที่โผล่เข้าไปในเงามืด ความหวาดกลัวและความสยองขวัญร่องรอยของนายพรานคงเหลือไว้ในป่าแห่งอาถรรพ์ความหม่นหมองและชายสูงอายุก็นั่งอยู่ที่ลำธารอีกครั้ง เหมือนรอคอยผู้เข้ามาใหม่ ชายสูงอายุ เริ่มต้นใหม่กับอาถรรพ์ของป่านี้ยังไม่จบ